ตอนนี้ก็เข้าเข้าเข้าอาทิตย์ที่สามในการฉายในโรงแล้วแมนสรวงครับ จริงๆต้องขอบคุณ พี่ๆสื่อทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การ support สนับสนุนมาตลอด และขอบคุณกับคนที่มีโอกาสเปิดใจเข้าไปดูแมนสรวง เพราะจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่า แมนสรวงเป็นเป็นภาพยนตร์ที่ขายความจิ้นหรือเปล่าความวายหรือเปล่า ซึ่งหลายๆคนเปิดใจ แล้วเข้าไปดูแล้วคอมเมนต์ออกมาก็ก็ positive ซะส่วนใหญ่ ซึ่งทุกคนมีความสุขนะที่ได้ดูคนที่ negative ผมก็มีโอกาสได้คุยกับเขาอะเขาก็ยังเป็น negative แต่ในเชิงของ happy ทุกคนจะบอกว่าอย่างแรกคือคุ้มที่เข้าไปดู อย่างแรกคือคุ้มที่เข้าอย่างที่สองก็คือเขาโอเค คนนี้อาจจะติดเรื่องนึง คนนี้อาจจะชอบเรื่องนึง แต่สุดท้ายทุกคนมีความสุขที่ได้เข้าไปดู ปีที่สามแล้วนะ รีบไปดูนะ รีบไปดูครับ
ถึงจะไม่จิ้นแต่คนก็ยังฟินฉากบนต้นไม้ของเราอะ
ครับจริงๆมีหลายฉากอยู่นะ ผมว่าถ้าจะมองในในแง่นะนะครับ แต่ว่าฉากบนต้นไม้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่ ที่ตัวเข็มและฉัตรเขา นะ อะไรบางอย่างมีการคุยแล้ว รู้ถึงนิสัยใจคอกันครับ
จริงๆ ตอนนี้อ่ะมันไม่ได้แค่อยู่ในไทยแล้วค่ะ มันเริ่มโปรโมทไปต่างประเทศแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งครับที่ได้เอา ความเป็นแมนสรวง คือความเป็นแมนสรวงมันมีความ ความไทยที่สวยงามที่เป็นสไตล์ mix culture บวกกับเนื้อเรื่องแบบสืบสวนสอบสวนอ่ะมันมันย่อยง่ายสนุก แล้วก็สอดแทรกความเป็นไทยแบบเต็มอิ่มในนั้นน่ะเรามีโอกาสได้โปรโมทผ่าน Instagram ของเรา ผ่าน Instagram ของค่าย และก็จะได้ไปโปรโมทที่ประเทศเพื่อนบ้านเป็นต้นและประเทศอื่นๆอีกตามแผนที่วางไว้ครับซึ่งซึ่ง happy นะจริงๆแล้วการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาและขยายในเรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่ ที่ผมเป็นคนไทยอ่ะผมก็ภูมิใจ แล้วก็อยากฝากเพื่อนๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆความเป็นไทยอัตลักษณ์แบบไทยเนี่ยมันมีความสวยงามและมีความ มีความเจ๋งมากถ้าเราได้ไปสัมผัสเปิดใจแล้วเข้าไปดูจริงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ควรรักษาไว้อย่างยิ่ง ครับ
หลายๆคนหลายๆคนเขากลับมาดูหนังไทยเพราะว่าแมนสรวงค่ะพี่มาย
อ๋อ
มันแบบ เราในฐานะนักแสดงอ่ะเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็ดีใจในในแง่ในดีใจในมิติของการทำงานบันเทิง คือเราต้องการแบบพี่ต้องการส่งความสุขต่อผ่านงานบันเทิงแต่แรกใช่ไหมครับการที่เราได้ส่งความสุขและได้รักษาอะไรดีๆของไทยต่อไปอ่ะได้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ สร้างสรรค์ในวงการภาพยนตร์ก็เป็นสิ่งที่ดีคือผมไม่เคยมองว่าเป็นการแข่งขันหรือเป็นการอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ว่าทำงานอะไรผมมองว่า งานมันควรจะรังสรรค์ ไปด้วยกันแล้วการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วทำให้หลายๆคนมีโอกาสได้เข้ามาดูหนังในโรงภาพยนตร์ผมดีใจมีความสุขเพราะจริงๆบรรยากาศในโรงภาพยนตร์คือบรรยากาศหนึ่งที่ ที่มันทำไม่ยาก แต่ว่าหลายๆคนไม่มีโอกาสได้ทำแล้วเพราะหลงลืมไป วันที่เราได้มาดูกับคนที่เรารักวันที่เราได้มาดูแล้วเราได้ตั้งใจดู สองสาม ชั่วโมงเนี่ย มันทำให้เราได้ได้อะไรหลากหลายทั้งความสนุกทั้งแง่คิดหลายๆอย่างจากหนังทำให้เราได้คุยกับตัวเองหลังออกนอกโรงก็ชวนใครได้ดูก็ดีใจครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่ดูก็ชวนนะครับแมนสรวงยังอยู่ในโรงภาพยนตร์อยู่ครับ
อย่างหลายคนก็อยากให้มันเป็นซีรีส์ด้วยค่ะมีกระแสเรียกร้องว่าเออให้มันเป็นซีรีส์
อ๋อ ก็ต้องดู ก็ต้องดูว่าซีรีส์เรื่องไหนน่าทำใช่ไหมฮะจริงๆแมนสรวงมันมันมีโอกาสเป็นซีรีส์อยู่แล้วเพราะว่ามันมี layer รายละเอียดของตัวละครอีกเยอะก็ต้องดูว่าระหว่างแมนสรวงกับคินพอร์ชภาคสองไหนจะมาก่อนกัน อันนี้พูดเล่นนะนี่พูดเล่นนะ
ถามว่ามีสิทธิ์แล้วจริงๆใช่ไหมอะไร
อันนี้พูดเล่นนี่พูดเล่นพูดเล่นไม่แต่ว่าถ้าถามใจผมเนี่ยด้วยด้วยความที่เราเราก็รักคินพอร์ชมากๆเราก็อยากมีโอกาสแหละที่จะได้ ทำคินพอร์ชต่อไป เอ่อทำให้ทำให้หลายๆอย่างในคินพอร์ชสมบูรณ์แบบมากขึ้นและตัวแมนสรวงเองผมมองว่า เอ่อถ้าเรามีโอกาสได้ทำเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่หนังครับอาจจะเป็นซีรีส์เอ่ยเป็นละครเวทีหรือเป็น อะไรก็ตามเนี่ยบนบนจอทีวีมันคงเป็นอะไรที่ดีเพราะทุกคนที่ได้ดูแมนสรวงก็จะได้เห็นความเป็นไทยเรื่อยๆคือจริงความเป็นไทยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการรำไม่ใช่ของเรื่องตะโพนนะครับถ้าได้ดูแล้วจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องว่าวเรื่องอื่นๆอีกมากมายซึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ
หลังจากนี้จะเดินสายไปโปรโมทที่ประเทศไหนบ้างคะ
ที่มี plan แล้วตอนนี้มีลาว มีเวียดนาม ใกล้ๆเพื่อนบ้านแล้วก็มีอีกหลายๆประเทศที่ ยังไม่จบดีลแต่อีกหลายประเทศครับก็พยายามจะเอา หนังไทยเรื่องนี้ความเป็นไทยหลายๆอย่างไป ขยายและ launch ให้ให้คนต่างชาติได้ดู มากที่สุด
แต่ก่อนจะไปต่างประเทศล่าสุดก็สานฝันการเป็นสสแล้วขึ้นรถแห่เป็นไงเอ่ย ขึ้นรถแห่
เหรอ ก็ก็ดีครับดีขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่มาเดี๋ยวไปคุยกันในสภาต่อนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ก็จริงๆแล้วมีความสุขคือคือมันโอเคมันสนุกแหละที่เราได้แบบ ขึ้นรถแห่เหมือนเหมือนหาเสียงปราศัยแต่ว่าความสนุกก็คือเราเหมือนได้ ได้อยู่ใกล้ๆแฟนๆอีกแบบหนึ่งได้โปรโมทแมนสรวงในรูปแบบที่ คนโคราชที่ได้พบเห็นเขาก็อมยิ้มอ่ะ ตอนขึ้นรถแห่ก็จะมีแบบอาม่า โบกมือโบกมือเราหวัดดีเขาก็ รับไหว้แล้วเขาก็แบบอมยิ้มมีความสุขมันเป็นเหมือนแบบ เทศกาล pop up ขึ้นมาเขาได้ enjoy ครึ่งวันครับ
ยังไงถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ต้องเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์เนาะ
ใช่วันนี้ยังมีในโรงภาพยนตร์อยู่เพราะเป็นจริงๆฉายตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่สิงหาเข้าวีคที่สามแล้วก็ตอนนี้ ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนไปดูครับยังมีโอกาสอยู่อย่าลืมไปดูนะครับแมนสรวง
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.